ร้อมเลยนะครับ
พร้อมแล้วค่ะท่านประธานคะอ่าวันนี้การประชุมกรรมาธิการร่วมนัดแรกได้เตรียมตัวสำหรับการชี้แจงยังไงบ้างอะคะ
วันนี้เป็นการประชุมร่วมของกรรมาธิการนะครับ ก็คงจะมีการแต่งตั้งประธาน กรรมาธิการร่วมนะครับ แล้วก็ตำแหน่งต่างๆนะครับ
ค่ะ
ข้อเสนอ หก ประเด็นที่เราได้ตั้งไว้นี่เราจะนำมาเสนอแล้วก็ อ่าอภิปรายกันวันนี้เลยไหมครับท่านครับ
ยังยังไม่ทราบครับว่า จะอภิปรายในวันนี้หรือไม่นะครับ เพราะว่าต้องดูที่ประชุม วันนี้ก็เป็นการประชุมนัดแรกนะครับ แบบที่เรียนไปแล้วว่าก็ตั้งประธานตั้ง รองประธานหรือเลขาแล้วก็โฆษกนะฮะ
สัดส่วนของกรรมาธิการร่วมที่มีกกต
ยังไม่ได้คุยกันครับ
ครับ แต่ว่าตัวตัว
ไม่ได้คุยในที่ประชุม
เอ่อตอนนี้ที่สิบทั้งทั้งสิบเอ็ดคนเนี่ยสัดส่วนมีแค่กกตคนเดียว ตรงนี้จะดูว่าเอ่อเสียงส่วนใหญ่จะเป็นไปในทิศทางของกฎหมายฉบับเก่าหรือเปล่า เพราะว่ามีทั้งสนชกรทอย่างละห้าคน
อ๋อนี่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบเจ็ด วรรคห้า ให้มีสนช ห้าท่าน กลทห้าท่าน และประธาน กกตหนึ่งเป็นสิบเอ็ดก็เป็นไปตาม รัฐธรรมนูญนะครับ
มีความกังวลไหมคะเพราะว่าสัดส่วนของสนชกับกรทรวมกันก็มากกว่ากกตหลายเท่า
เอาคงไม่ไม่กังวลอะไรนะครับ เพราะว่า เราก็ชี้แจงแสดงเหตุผลไปตามที่เรา เห็นว่า ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง ไม่ได้เป็นไปตามเจตนารมณ์ ของรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองร้อยหกสิบเจ็ด วรรคห้า เราก็เสนอมา ให้ท่านประธานสนช ทราบเพื่อ ให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติ แต่งตั้งกรรมาธิการร่วมอย่างที่ได้ทำนี่ครับ
อย่างข้อโต้แย้งในหกประเด็นคิดว่าน่าน่าจะมีน้ำหนักพอที่จะเหมือนโน้มน้าวหรือว่าอ่าช่วยให้เหตุผลกับทางสนชและกรทไหมอะคะให้เป็นไปตาม
อันนี้ก็ต้องอยู่ในอยู่ แล้วแต่ที่ประชุมท่านจะพิจารณา เราก็คิดว่าเราให้เหตุผลมาดีแล้วนะครับ ส่วนท่านจะฟังหรือไม่ก็เป็น แล้วแต่ท่านนะครับเป็นดุลพินิจนะครับเป็นดุลพินิจ
คาดว่าวันนี้น่าจะใช้เวลานานไหมคะสำหรับนัดแรก
ยังไม่ทราบเลยครับยังไม่ทราบเลยครับ ก็อยู่อยู่แล้วแต่ที่ประชุม ครับ
ท่านครับขอเรียนถามถึงกฎหมายพรรคการเมืองนิดนึงนะครับ ตรงนี้ถ้ามีแนวโน้มอาจจะตั้งตั้งกรรมาธิการร่วมด้วยตัวกกตเองอาจจะส่งใครมาเป็นผู้แทนในในการเข้าร่วมประชุมเป็นกรรมาธิการร่วม
กรรมาธิการร่วมก็ต้องเป็นผมเองนั่นแหละเพราะว่าเขากำหนดไว้แล้วเนี่ย ว่าต้องเป็นประธาน กกต ประธานองค์กรอิสระที่เกี่ยวกับกฎหมายนั้นนะฮะ พอนะครับ
ได้